สวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามช่องไปให้ถึงนะครับ วันนี้ผมจะไปชายแดนนะครับ ชายแดนเขมร <laughs> ไปกับน้องนะครับ ก็ไปไปธุระนะครับ ก็เงียบมากช่วงนี้ที่เขามีปัญหากันอยู่นะครับ เนี่ย ขนาดไม่มีรถวิ่งไปเลย ไม่ไม่มีรถวิ่งสวนวิ่งกลับเลยนะครับ เนี่ย เงียบมาก เนี่ยกำลังขับไปครับ ไปกับน้องนะครับ เหลืออีก หนึ่งกิโล เฮ้ยไม่กี่เหนือประมาณหนึ่งกิโลถึง ข้างหน้าเป็นไฟแดง นี่เริ่มเริ่มเข้ามาใกล้แล้วล่ะ นู้นน่ะโรงเกลืออยู่ข้างหน้า ฝั่งขวามือเป็นห้างนะครับ เนี่ย ห้างน่าจะปิดนะครับ ไม่เห็นไฟเลย ปกติห้างตรงนี้วู้รถเต็มนะครับ นี่เข้ามาในตลาดโรงเกลือแล้ว ปกติรถรถวิ่งเข้าไม่ได้นะครับ ตรงเนี้ย คือแทบจะวิ่งไม่ได้ว่างั้นนะครับ แต่วันนี้แบบโล่งมากนะครับ สอง สองข้างทางที่เป็นร้านค้า เปิดบ้างปิดบ้างแต่ส่วนมากจะปิดนะครับ อันนี้เราเข้ามาข้างในแล้วนะครับ เนี่ยเราเรากำลังเดินอยู่นะครับ ก็อย่างที่พี่น้องเห็นนะครับ เงียบมาก มีผมแบบกับน้องเดินอยู่ กลายเป็น กลายเป็นแบบเป้าสายตาเป็นคนประหลาดไปเลย <laughs> จริงๆ ที่ลองดูไม่มีคนเดินเลย เนี่ย ไม่มีคนเดินเลย ร้านเขาก็เปิด เปิดแต่ว่า เหมือนว่าน่าจะเป็นคนที่แบบเขาอยู่ฝั่งนี้เลยนะครับ ชาวบ้านชาวอะไร เนี่ย น่าจะขายออนไลน์หรือขายอะไรนะครับ เขาก็เปิดอย่างนั้นแหละ เนี่ยไม่มีคนไทยเลย ส่วนมากเจ้าของร้านน่าจะเป็นพวกชาวชาวเขมรหมดเลย เป็นเขมรหมดเลย คนไทยนี่น้อยมากนะครับ ถ้าคนไทยไม่มาซื้อนี่โหแย่ ถ้าคนไทยไม่มาเที่ยว ยังไม่มีคนเลย นี่ ผมมาถึงอยู่ที่ประมาณสักบ่ายบ่ายโมงนะครับ ช่วงนี้บ่ายโมง เป็นช่วงที่คนน่าจะคึกคักมาก เที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงเนี่ยนะเนี่ย ถ้าจะสันนิษฐานว่าคนเดินทางมายังไม่ถึงก็ไม่ใช่แล้ว เพราะว่ามา มา มาจังหวะ ปกติผมก็มาบ่อยนะครับ เพราะว่าบ้านอยู่สระแก้วนี่แหละ โอ้เงียบ วังเวงวิเวกโวเว โอ้ดูเขามอง <laughs> คนคนกลายเป็นคนประหลาดไปเลยทีนี้โอ้มีเดินกันอยู่สองคนเนี่ยน้องชาย <laughs> ถือถุงอะถุง ถุงว่าจะเอาผ้ามาเย็บด้วยนะครับ คือกางเกงยีนน่ะเอามาให้เขาปะ กางเกงยีน แบบว่าราคาแพงแต่ว่ามันขาดหัวเข่าก็จะไม่ให้เขาปะด้วย เนี่ยน้องเดินอยู่ ดูพี่น้องดู เหรอ เขายังไม่เปิดแล้วเนี่ยทำไมเงียบจัง เขายังไม่เปิดเหรอครับ
อ๋อยังไม่ได้เปิดเลยค่ะพี่
เหรอ
ไม่ใช่แค่ธุรกิจเอกชน แต่หมอปลายังเตือนถึงองค์กรสื่อขนาดใหญ่ จะมีตึกร้างของสื่อมวลชนที่อยู่
อ๋อที่เปิดนี่ก็เป็นของคนอันนี้หมดใช่ไหม
แต่คนในจะถูกเลิออฟจำนวนมาก
คนเขมรหมดใช่ไหม
ค่ะเป็นบางมีมีเป็นบางร้านเป็นของคนไทยค่ะ
เป็นสัญญาณเตือนภัยครั้งใหญ่ของวงการสื่อในไทย
อ๋อ
ทำนายที่สี่ตึกคาสิโน
แล้วตอนเย็นได้ข้ามกันไหมเขาให้ข้ามเหรอ
มาแน่ แต่อย่าอยู่ในกรุงเทพ
ไม่ได้ไม่ได้ทำค่ะพี่ตอนนี้เขาปิดร้านอยู่
หมอปลายถามยมทูตโดยตรงว่าคาสิโนจะมาไหม
อ๋อ นอนอยู่นี่หมดเลยเหรอ
คำตอบคือ
นั่นที่ค่ะ
มีโอกาสถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะถ้ารัฐบาลยังไม่ทางให้คนมีหนี้เพิ่มขึ้น
เออช่วงนี้เขาปิดร้านค่ะพี่ร้านไม่ได้เปิดแต่หนูอยู่ก่อนตั้งแต่เขาปิดอีก
เล่นออนไลน์และหมดตัว ทำนายที่ห้า สงคราม ภัยธรรมชาติพญานาค
อ๋อ
ค่ะ
และมนุษย์ต่างดาว
ใครที่อยู่ฝั่งนี้ก็อยู่ตลอดไปเลย
หมอปลายพูดถึงสงครามบางส่วน
แต่แต่
ที่อาจเกิดขึ้นปลายปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
มันเขาให้ทานเฉพาะแค่นักเรียน
ไม่ใช่สงครามแบบยิงกันหรือทิ้งระเบิด
อ๋อเฉพาะนักเรียน
แต่จะกระทบธรรมชาติอย่างแรง
พ่อค้าแม่ค้าใครใครเช่าบ้านอยู่นี่ก็อยู่นี่เลย
แผ่นดินไหว ภูเขาไฟใต้น้ำ
แล้วค่อยไป
ระเบิด โดยเฉพาะแถบอินโดนีเซีย
แล้วค่อยไปต่อพาสปอร์ตเอาเหรอ
ในช่วงกรกฎาคมถึงกันยายน
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อาจเกิดความรุนแรงแถวชายแดน ถ้าอยู่ในพื้นที่เสี่ยง ออกมาได้ก็ให้ออก
เรากำลังจะเดินทางกลับนะครับก็เลยขับรถ วนไปดูด่านหน่อยนะครับเพราะว่าเราเข้ามานี่ เราจะเป็นคนแบบแปลกประหลาดเลยนะครับเพราะมีอยู่สองคน ที่รถตู้รถอะไรนี่ก็ น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่เป็นอะไรนะครับเนี่ยผมกำลัง ขับไปที่ด่าน ที่เขาเข้าออกกันนะครับ เงียบมากเหมือนเหมือนเหมือนที่ร้างเลยนะครับแบบผิดหูผิดตาเลย ด่านน่าจะยังไม่เปิดนะครับเดี๋ยวขับรถวนไปดูใกล้ๆ ไม่เปิดนะครับ ก็หลังจากที่ นี่แหละ เหตุการณ์เหยียบระเบิดกันสองรอบแล้วเนี่ยครับ เกิดความตึงเครียดเนี่ยครับเงียบ คนไทยไม่มาเลยนะครับ กระบวนกลับแล้วนะครับเพราะว่าด่านปิดนี่มองเห็นเจ้าหน้าที่นั่งกันอยู่ ส่วนมากเจ้าหน้าที่จะมีตรวจการอยู่ผมเห็นปั่นจักรยาน ขี่มอเตอร์ไซค์ตรวจการอยู่ บ่อยเลยละในโรงเกลือเนี่ยนะครับ น่าจะแบบ คือสถานการณ์ไม่สงบก็แบบ ก็ขยันขึ้นนะครับเจ้าหน้าที่ ตรวจตาความเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะกลับแล้วนะครับก็มาถ่ายพี่น้องเห็นว่าคือจะมาเที่ยวแหละ จะมาช้อปปิ้ง แต่ก็รู้อยู่ว่าเขาปิดแต่ว่ามาดูว่ายังพอจะทำอะไรซื้ออะไรได้ไหม เนี่ยซ้ายมือเป็นห้างเงียบปิด นะครับ นะครับปิดหมดเลย เนี่ยครับเนี่ยผมกำลังเดินทางกลับแล้วนะครับ ก็เป็นบรรยากาศ ที่เหมือนเมืองร้างเลยแหละ เหมือนตลาดร้างอ่ะ ปกติโรงเกลือนี่ จะคึกคักนะครับ คึกคัก กว่าจะวนหาที่จอดรถได้นี่อู้ นานนะครับ คนแบบวุ่นวายเลยแหละ รถวิ่งไปวิ่งมาฟู ชายแดนเนี่ยเหมือนมันเป็นที่ที่ค้าขาย แต่ผลกระทบน่าจะตกที่คนเขมรเยอะกว่าคนไทยนะครับ เพราะว่าคนไทยมาเที่ยวอย่างเดียว ไม่มีคนไทยมาเที่ยวเนี่ย มีแต่คนเขมรเปิดร้านก็ขายของขายอะไรไม่ได้นะครับ เอาละนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ พาเที่ยว เมืองร้าง <laughs> ตลาดร้าง เดี๋ยวผมไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ผมจะถ่ายคลิปมาให้พี่น้องได้ดูนะครับ ก็เป็นการเป็นการผ่อนคลายกันแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ อยากดูสถานที่ต่างๆ ที่แปลกๆที่แบบ ไม่ค่อยได้เห็นนะครับ หรือว่า อะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวมาเล่าพี่น้องฟังนะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปในช่องไปให้ถึงช่องนี้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ